โอเควันนี้นะคะ เราจะมาพิสูจน์อายไลเนอร์ที่ราคาไม่เกินประมาณ600 บาท
ถูกต้องรวมถึงเราหาซื้อได้ง่าย
ว่าอะไรเป็นอะไร
อะไรคือ the best คมเข้มชัดแล้วไม่แฉะเลย
เออ
กูชอบมากเห็นปะไม่เฉอะเลย
ไม่แฉะเลยอ่ะดีอันนี้คือีดี
ด
ไว้แฉะหน่อย
อุ้ยแฉะ
แต่เข้มมากเลยนะ
เชื่อไหมว่าปัง เฮ้ย คันเกาให้ตายไม่หลุด
ขยี้อีกขยี้อีก
มึงมันหลุดนะ แต่มันไม่เลอะออกมาข้างนอก
แต่ไม่เลอะเลย
อ๋
มึงเห็นเปล่า
เห็นปะ
อ
เฮ้ย ขึ้นมาแล้ว เฮ้ย อยากเช็ดหน้า
ดี
ไอ้
อ่ะลงน้ำอีก
เฮ้ยเหี้ยไม่หลุดว่ะ
มึงไม่หลุด ให้ตายก็ไม่หลุด
ไม่ให้ตายก็ไม่หลุด
ไปแน่เอะอะ EP นี้นะคะ เราจะมาเอะอะกรีด
ใช่กรีดอะไรกรีดเรื่องเหรอ
เฮ้ย กูกับมึงอยู่ด้วยกันสองคนอะ mood เปลี่ยนเลยนะ เป็นแบบ
สดใสเหี้ยอะไรกันนะ
เวิร์กพอยต์อะ
เออใช่จริง
โบบะโอเควันนี้นะคะ เราจะมาพิสูจน์อายไลเนอร์ที่ราคาไม่เกินประมาณ600 บาท
ถูกต้องรวมถึงเราหาซื้อได้ง่ายนะคะ อย่างของที่พี่ไปเลือกมาเป็นของที่หาซื้อได้ในร้านสะดวกซื้อทั่วไป
โอเคมาดูกันนะคะมีอะไรบ้าง มึงพวกมึงต้องชอบ EP นี้ เพราะว่าเราจะมาท้าพิสูจน์กันจริงๆ ว่าอะไรเป็นอะไร
อะไรคือ the best
มึงมันจะมีแบรนด์แบบเนี่ยสิวานาเอยอันนี้อะไรอะบี ก
อันนีู้คือ
ซื้อเองกูงงเอง
เหมือนกันสิบนาเหมือนกัน อันนี้คือหาได้ในเซเว่นเว้ย
มึง Sis to Sis มี mini eyeliner ด้วยเหรอ
มึงมีหลายยี่ห้อมากๆ มึง pan ลงไปให้หน่อย มึง pan ไปทางนั้นนิดนึง เห็นน้ำไหม
โอ้ yeah
เดี๋ยวเราจะลงน้ำกันด้วย
เฮ้ยมึงจะเอาหน้าจุ่มลงไปแบบเพื่อท้าพิสูจน์ขนาดนั้นเลยเหรอเอาปะล่ะอย่างวันนี้มึงใช้ของอะไรกรีด
อันนี้ไลฟ์ฟอร์ด
อ่ะถ้าเกิดอย่างนี้ทุกคนก็จะรู้อยู่แล้วว่าจะมีไลฟ์ฟอร์ดนะคะที่ขึ้นชื่อ หรือ even แบบมิสทีน
อ่ะ
อันนี้น้องร้องไห้
น้องร้องไห้อันนี้คอสลูกกูมีเคส ยี่ห้ออีกอันหนึ่งที่ดีประสาทเสีย
คือ
Real Magic
ยี่ห้อไทยนะคะ
มี Brow It เขาก็บอกว่า ดีสัสๆเลย
Brow It แล้วก็อันนี้คือยี่ห้อมี
นี่โอเค
เราอยากลองอี mini eyeliner มากพี่ปายเฉือนเลย
อันนี้หาซื้อง่ายที่สุดแต่กูเคยใช้แล้วข้อเสียคือหัวแตกง่ายมากแล้วเขีย
หัวแตกไปยังไง
หัวแตกเป็นเลือดออก
พามพาม
อันเนี้ยคือมึงหัวมันจะแข็งเว้ย
ไอ้เหี้ย control ยากมากแต่กี้แค่ปลายกรีดแขนกูอะยังหัวแตกเลย
control ยากมาก โอเคอันนี้รอดูนะ เห็นปะ
เฮ้ยมึงแล้วมันแบบมันเปียกมาก
มันบาน
อ่ะมันเปียกมากเว้ย
เว้ย แล้วมันซึมเหมือนปากกาหมึกซึม
ถ้าเวลามึงจะทาให้มันไม่เปียกคือมึงต้องแบบค่อยๆสัสๆแล้วแบบหัวแม่ง control ยาก
ยากมากแล้วเนี่ยถ้าเกิดคนใจร้อนทาเสร็จแล้วอยากทำอย่างเงี้ยมึงดู
อ๋อ
เลอะอีดอก
เลอะเลย
ไหน
เลอะ
เลอะเลย
อย่าสะเอะขยี้ตาตอนที่ยังไม่แห้งอะไม่โอเค
ต่อไปเอาอันไหน
เอาอันนี้กูอยากลองเมลิดามากๆ ถ้าสังเกตอะเทปเนี้ยกูอาจจะซื้อที่เป็นสีน้ำตาลผสมเลยนะ เพราะว่าเห็นใจกูเหอะเน่เป็นคนชอบกรีดตาสีน้ำตาลนะคะ trick การกรีดตาด้วยสีน้ำตาลไม่ใช่ดำอะมึงจะดูเด็กขึ้นเว้ย
สีน้ำตาล มันจะทำให้หน้าดูละมุนไม่แข็งไม่ดุเมรินดาสีน้ำตาลเฮ้ยเมรินดาโอเคนะ
มันไหลขึ้น มา เฮ้ยดีเนี่ยประมาณเนี้ยน้ำไม่ต้องไหลออกมามากแต่ถ้ามึงจับทันทีก็นิดนึงเหมือนกันนะ
ไหน
control ไม่ค่อยยากนะคะแต่ว่าหัวจะใหญ่นิดนึงเพราะมันเป็นแปรงแบบเป็นเมจิกนะคะไม่ได้เป็นพู่กัน
ฉันชอบมาก
โอเคเอา
Real
Real Magic เป็นหนึ่งในแบรนด์ที่กูซื้อเพราะว่าคนอ่ะเขารีวิวเยอะมากเรื่องของการกันน้ำหัวมันจะเป็นเหมือนเมจิกเมจิกนิดนึง มา
Real Magic หัวเป็นเมจิกกูชอบ
อืม คม
โอเคมันค่อนข้างคม
ดำแบบ jet black เลย Real Magic นี่มันมีสีอื่นบ้างวะ
ใช่แล้ว ไม่รู้อ่ะกูใช้แต่สีดำเดี๋ยวกูถาม
อันนี้ซื้อที่ไหนใน Real Magic
กูซื้อตามร้านเล็กๆในห้างที่เป็นคล้ายๆกับ EVEANDBOY ประมาณนั้นแค่นี้
โอเคอยากลองสวาน่ามากๆ
ซิวาน่าเพราะว่าซิวาน่าก็เป็นหนึ่งในแบรนด์ที่หาซื้อง่ายในประเทศไทยอันนี้พูดกันเลยพูดกันเ
โอ
อ๋
้
ลย
อ
อุ้ยหัวเล็กมากเวอร์
หัวเล็กมาก control ได้ง่ายแน่ๆ
หัวเล็กมากเวอร์แต่แฉะนิดเพราะฉะนั้นคือถ้าเกิดว่าเวลามึงเป็นคนที่สองชั้นหลบในมึงต้องหลับตาแล้วพัดทิ้งไว้
แฉะ ใช่เพราะว่าถ้าเกิดทำอย่างเงี้ย
ถ้าลืมตาเลอะเปื้อนข้างบน
อี เลอะงง
อีกอันที่อยากลองคือ Brow It รุ่นนี้มันมีขายในเซเว่นเหมือนกัน
อ่ะอันนี้เป็น Brow It ส่วนใหญ่อะชอบเป็นเหมือน Magic Cute แต่อันเนี้ย eyeliner กันน้ำป่ะเขาบอก
เขาบอกว่ากันน้ำอันนี้คือเล็กมากๆหัวเล็กยิ่งกว่า
อ่ะ มากูกรีดอันนี้ให้เล็กจนงงอีดอกเล็กจนสวัสดีเล็กจัง
พอถ้าเล็กขนาดนี้ก็คือมันทำให้คมเข้มชัดแล้วไม่แฉะเลย
เออ
Brow It ไม่แฉะเลย
จริงๆกูชอบหลายตัวของ Brow It มีอันไหนอีก
จริง ต่อไปอยากให้เป็นน้องร้องไห้คือน้องร้องไห้จริงๆมันคือยี่ห้อชื่ออะไรรู้ปะ Heroin สาบานมันคือยี่ห้อชื่อ Heroin เว้ยร้านญี่ปุ่นอะกูชอบมากเห็นปะไม่เฉอะเลย
ไม่แฉะเลยไม่เฉอะหรอ
แล้ว
ไม่เฉอะเลย
กูนึกว่ารีวิวผ้าอนามัยอยู่ไอ้แบบโอเค
โอเคอันนี้เป็นสีน้ำตาลของพี่เน
ต่อค่ะ
มีไหม
มีอยากลองมี
มี อันนี้ก็หาซื้อไม่ยาก
MEEE เฮ้ยมึงดีมากสำหรับกูอย่างเงี้ย
เฮ้ยดีมากมีดีมาก
มีคืองง
อ่ะดีอันนี้คือีดีไม่แฉะเลยมีอันไหนอีกที่อยากลอง
ด ถ้าเกิดเป็นพวก Cosluxe Life For สำหรับกูก็คือ
Normal Thing
Life For กับ Normal Thing นะ
ก็แต่ว่าเป็นอันที่ใช้ได้ทุกวันจริงๆ Life for สำหรับกู นะ
Life For Cosluxe Life For Cosluxe
อะไร for ลูก Cosluke
อ่า
Cosluke ก็ดี Cosluke เนี่ยกูใช้เวลาไปออกรอบไม่ค่อยเลอะเทอะ
Cosluxe หาซื้อยากนิดนึงอะ Cosluxe ที่เขาว่าดีคือไอ้กาวติดขนตา
กับดินสอเขียนคิ้ว Mistine ไหม Mistine
มิสซีนเอามาลองมิสซีน
Mistine Mistine มีหลายรุ่นมากนะคะเรารู้สึกว่าเราชอบเกือบทุกรุ่นเลยฟิว
มิสทีนดูโอเคเลย
Mistine โอเคเลยมึงแบบไม่มีเฉอะแฉะเลอะออกมาเลย
ไม่มีเฉอะแฉะ
อ่า
แต่ Mistine หัวแตกเร็ว
หัวแตก as in แบบเวลามึงใส่เข้าไปในฝาแล้วมันชอบแบะฮะมันอาจจะผิดที่เราปะ
อ่ะมีอะไรอีกอันนี้อะไรอ่ะไม่เคยเห็นเลยอ่ะ Baby Bright
กูซื้อหรอกูงงมากอะค่ะลอง
อ้าว
Baby Bright กันนะคะ
Baby Bright อันนี้น่าจะหาซื้อได้ใน
สนุกมากเวลาเดิน EVEANDBOY แล้วก็เดินดูอายไลเนอร์ของทุกยี่ห้อ เพราะว่าบอกก่อนว่าเมื่อก่อนอะการซื้ออายไลเนอร์ดีๆอะหาซื้อยากมากและแพงมากจำได้เลยว่ายุคก่อนอะคือ MAC เว้ยที่แบบดีที่สุดแต่แพงมากจะเป็นพัน
โอ้แพงสัตว์ อันนี้มีสองหัวอันนี้ Baby Bright เฮ้ยแฉะหน่อย
บุยแฉะ
แต่เข้มมากเลยนะ
Baby Bright เปียกมากเหมือนวันมามากของคุณ
เปียกแบบ
รอก่อน อันเนี้ยขอเกินราคานิดนึง หลังๆเนี้ยแอบไปซื้อ Benefit ตอนแหละปะ
จริงป่ะ
ก็เออดีอ่ะมันคือสีน้ำตาลเนี่ย อันนี้ Benefit เขาไม่เกี่ยว เพราะว่ามันเป็นอย่างเงี้ย มันเหมือนจะแฉะแต่แห้งเลยเห็นปะ1 2 3แฉะปุ๊บ1 วิแห้งเลย
เออ แฉะ
และเป็นสีน้ำตาลแบบดีอ่ะมึง
อายไลเนอร์อ่ะมันจะมีสองแบบนะคะบางแบบเนี่ยคือเวลาเลอะเลอะลงมาข้างใต้อีกอันนึงเวลาลอกลอกออกมาเป็นแผ่นฟิล์ม
อันนี้กูขอนอกเรื่อง ตอนที่กูกำลังจะซื้ออายไลเนอร์ของเมลินดา ก็คือเอาก็มีรุ่นเนี้ยเป็นรุ่นดินสอที่เขาบอกว่าเชื่อไหมว่าปังเขาบอกว่าดีที่สุดเท่าที่เคยใช้รุ่นนี้เป็นรุ่นขายดีของเขากูก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน
มึงรู้ปะ ดีที่สุดเท่าที่กู ซื้อมา มึงรุ่นนี้เป็นรุ่นที่ไม่หลุดเลยติดทนนานมากแต่ข้อเสียคือมันเป็นเหลา
ใช่เป็นดินสอบ้านๆอย่างเงี้ยมึงแล้วเดี๋ยวกูจะลองแต่ว่าเทปนี้เขาไม่ได้อยู่ในนี้เพราะว่าเราจะเอาเป็น eyeliner only DUP เนี่ยเป็นยี่ห้อที่แบบกาวติดขนตาที่ดังมากเพราะฉะฉะนั้นกูเชื่อว่า
เป็นเมจิกน้ำ กาวติดขนตาดังมาก
DUP ที่เป็น eyeliner ก็น่าจะดี กูเลยลองซื้อมาสำหรับเนสตอนนั้นเนสซื้อตอนที่ไปดำน้ำกับไอยิป
มาลอง เฮ้ยเฮียดีสัตว์
ก็คือแห้งเลย
แต่สี
สีอ่อน
ไม่เหมือนกันสีอันนี้จะออกน้ำตาลแดงสีอันนี้จะไปออกน้ำตาลเทานะคะเพราะฉะนั้นคือเวลาทาออกมาเนี่ยสีตาก็จะแตกต่างกัน
ใช่
กูขอเมลินดาอีกอันนึงได้ปะในเมื่ออันนี้มันเป็นแบบ
ได้
อุ้ยหัวใหญ่มากแม่
อะ control ยากมาก
เพราะว่าหัวใหญ่เกิน
ใหญ่และแข็ง
หัวใหญ่ปุ๊บมันจะทำให้
หัวใหญ่และแข็ง
หัวอะไรอ่ะ
นิสัยไม่ดีเลยหัวใหญ่และแข็ง
1 2 3ถูก เฮ้ยอันสุดท้ายเลอะ
กูขออีกรอบหนึ่งได้ปะ
1 2 3
กูไม่รู้แล้วว่าเลอะจากอันไหนกูว่าเลอะจากอันแรกมึงเห็นปะ
กูว่าเลอะจากอันแรก
เพราะว่าอันแรกปาดแบบที่ไม่ได้รีวิวทั่วไปคนทั่วไปเขารีวิวเขาจะแบบลูบ
ตอนเนี้ยตัวพวกเราอะทาน้ำมันมาเว้ย
อ๋อ
แต่ว่ากูไม่มากูล้างนิดๆแล้วก็ยังให้มันมันอยู่เพราะว่ากูจะเผื่อคนตามันได้เลย
หน้ามนุษย์เราต้อง หน้ามนุษย์ต้องมันมึงอ่ะเริ่มลอกหลายยี่ห้อนะคะ
สมมติขยี้ตาคันตามากอันแรกอีดอกเลอะเป็นมัด
อีดอก มึงเป็นแพนด้าแล้วนะ
อันที่สองขยี้ไม่หลุดน้ำตาลนี้อันที่สามหลุดแบบก้อนออกไปเลยนะคะ
ไม่หลุดไม่หลุด หลุดเลยร่อนเลยร่อนเลยร่อนเลยเป็นขี้ไคลออกมาเลยอ่ะ
อันที่สี่ ไม่ออกเลยเนี่ยไม่หลุดเลยดี
ไอ้เหี้ยของมึงไม่หลุดเลยจริง
แบบเนี่ย คันเกาให้ตายไม่หลุดอันที่ห้า
อันที่ห้า
หลุด
หลุดสัส
หุยอันที่หก
หลุด
หลุดอันที่เจ็ด หลุดอันที่แปด
โอ้ย
ไปหายไปกับสายลมเลยอีดอกเหมือนชาตินี้ไม่เคยกรีดอันที่เก้า
หลุด
มึงหลุดแบบเนี้ยยังพอทนเว้ยหลุดแล้วออกไปจากหน้ามึงไปเลยอะทน
หลุดแต่ ใช่ มันไม่หลุดแบบลอยลงมาข้างล่าง
แต่ว่าถ้าหลุดแบบมัดอย่างเงี้ยกูเกลียดอะหลุด
ไม่ได้
สติหรือเปล่า
ต่อ ตายจบ
อ่ะอันต่อไป
อันนี้ไม่หลุด
ไม่หลุดเลย
แต่ว่ามีความเป็นมัดเล็กๆนะเว้ย
อ่ะใช่แต่ไม่ถึงกับหลุดอ่ะอันนี้
แต่ก็ไม่หลุดนะ
โอ้
โอ้ย
ย
เรียบร้อยหลุดลอยไปกับสายลม
โอ้ยมึงมันไม่โอเคต่อมานะคะมาดู benefit ของพี่เนะ
Benefit อ่ะ
มึง
ไอ้เหี้ยไม่หลุดเลอะ
ขยี้อีกขยี้อีก
มึงมันหลุดนะแต่มันไม่เลอะออกมาข้างนอก
แต่ไม่เลอะเลย
อ๋
มึงเห็นเปล่า
เห็นปะ
อ
คือมันจะไม่เป็นแพนด้าไงด้วย
งั้นเราเหลืออะไรดีๆก็คือ
อันเนี้ย
อันนี้คือเฮียอะไรเนี่ย
มันจำไม่ได้เดี๋ยวให้น้องขึ้นแล้วกันว่ามันเป็นยี่ห้ออะไรที่เหลืออยู่นะเนี่ยตึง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 อ่ะไปแขกพี่เนะยี่ห้ออะไรที่เหลืออยู่ ลงน้ำ
ปะ
มึงไม่ต้องลงเนะเดี๋ยวกูลงเองมึงแค่จุ่มพอ
ไปชนะไปดีที่สุดทำงานกับไปสบายที่สุด
โอ้ยเย็น
1 2 3โอ้ยน้ำเฮ้ยขึ้นมาแล้วเฮ้ยอยากเช็ดหน้า
ดี
ไอ้
อ่ะลงน้ำอีก
เฮ้ยเหี้ยไม่หลุดว่ะ
มึงไม่หลุดให้ตายก็ไม่หลุด
ไม่ให้ตายก็ไม่หลุด
อีอันเนี้ยเป็นบ้าไปแล้วอ่ะ
เป็นบ้าอะไรวะ
อีซิสทูซิสถ้ามึงรอดีๆให้มันแห้งมันก็ไม่หลุดถ้ากับน้ำอ่ะเอาเป็นเอาตายเหมือนกันนะมึง
ก็อยู่นะ
อ่ะเอาจริงๆถ้ามึงไม่ได้ว่ายโอลิมปิกนะชิงแชมป์ประเทศไทยกูว่ายังไง eyeliner พวกนี้อยู่แน่นอนหรือว่ามึงไม่ได้คันตาแบบเหี้ยยุงกัดตามึงต้องเกาอยู่มึงเอาอยู่
มึงเสียดายอ่ะจริงๆตอนที่มันเรียงกันมาอยากลงน้ำเราทั้งหมดอ่ะบางทีอ่ะเขาอาจจะเก่งในน้ำได้
แต่ปกติมนุษย์เราเก่งบนบกมึง
เออจริงอ่ะงั้นมึงให้อภัยพวกกูนะเพราะว่าจริงๆในชีวิตจริงอ่ะพวกเราก็คงไม่ได้จุ่มน้ำกันขนาดเนี้ยชีวิตจริงพวกเราก็คือมือที่มันครีมที่ใช้ที่ผิวขยี้ตาส่วนเนี่ยมันจะคือความมันอย่างที่เราทำกันข้างบน
เพราะนะ ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นพวกมึงไปลองซื้อดูเข้ EVEANDBOY กับร้านสะดวกซื้อทั่วไปสนุกสัสสัส
ไปเลือกนะคะ มียี่ห้อไหนที่ชื่นชอบนะคะ มียี่ห้อไหนที่มันดีกว่าของพวกเราแบบอีดอกมันไม่หลุดเลยแม่ ไม่ว่าจะว่ายน้ำแข่งกีฬาโอลิมปิกก็ไม่หลุดส่งมานะจ๊ะ
บาย
บา
ตอนนี้ใช้ให้หมดก่อนเถอะอีสัตว์ที่ซื้อมาทั้งหมดอ่ะ
ย บาย
ไม่เอากูจะไปดูก่อนว่ายี่ห้ออะไรที่มันไม่หลุด
อันไหนของกูมึงอย่าขโมยเด็ดขาดเลยนะ
เดี๋ยวกูจะขโมย
โอเค กูไปไล่ดูเทป เพื่อจะเอาทุกอย่างลงน้ำให้พวกมึงดูอ่ะอย่างหนึ่งสอง ขยี้โหยมึง อันนี้ไปเลย Benefit ที่ว่าดี Sis to sis สู้ตาย
เออ
ให้เขาอ่ะแต่ให้ไม่ได้อีกเพราะว่าจะออกมาเป็นมัด เมลินดาเขาสู้จริงๆ เขาสู้ไม่ถอย ถ้าเขาจะไปเขาไปหมดเลย เขาจะไม่เหลือคราบอะไรให้มึงโมโห อันที่ 3 ก็เช่นกัน อันที่ 4 ดีมาก 5 ก็หลุดอยู่ 6 ไม่หลุดเลย 7 ไม่หลุดเลย 8 ไม่หลุดเลย 9 ไม่หลุดเลย 7 ที่เป็นสีน้ำตาลไม่มีอันไหนหลุดเลย อันสุดท้าย อีเบบี้ไบมึงไปไหนก็ได้ โอเคจ้าดาจบค่ะ